แชร์แชร์แชร์เชิญเข้ามาเลช่องโตลงกรุง ขอบคุณพี่ป้านะลุง ช่องโตลงกรุงมีเรื่องจะแชร์ สาระมีบ้าง บางทีไม่มียังแชร์ ช่องนี้บันเทิงแน่ๆ เชิญเข้ามาแลช่องโตลงกรุง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องโตหลงกรุง ว่างเว้นจากการให้ท่านผู้ชมได้ส่องพระมาเมื่อคลิปที่แล้ว วันนี้ทางช่องโตหลงกรุง มีเหรียญดีมีมงคลมานำเสนอพูดคุย แนะนำสกิดกันนะครับ ก่อนที่จะเผลอใช้กันไปนะครับ นี่ก็คือเหรียญสองบาทวาระที่ยี่สิบครับ เหรียญนี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ใครไม่มีให้รีบหารีบเก็บกันเลยนะครับ หรือใครมีอย่าเผลอนำไปใช้เด็ดขาดนะครับ นั่นถ้าเผลอใช้แล้วก็แม่ค้ายิ้มเลยนะครับ เหรียญนี้ผลิตค่อนข้างน้อยมากนะครับนะแค่ล้านสองแค่นั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมคิดดูนะครับนะการครอบครอง จริงๆแล้วเรามีประชากรประมาณเกือบหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับนะไหนทั้งรวมหายไปบ้างไปตกอยู่ที่นักสะสมระดับมือใหญ่ๆร้านค้าใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้น ตกมาอยู่ที่พวกเราเราก็ไม่น่าจะถึงล้านสองกันแล้วนะครับผม ช่วงนี้ใครตาดีได้นะครับ เจอรีบเก็บรับเงินทอนมานะครับรีบคว้าเลยนะครับ เหรียญจะเล็กมากเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญนะครับมีพระรูปสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารี ทรงมีพระราช ปฏิสันถานกับประชาชนนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัตสีมาคุณากรปิยชาตินะครับ เบื้องล่างเป็นรูปลายดอกประจำยามนะครับโดยมีลายปลายกนก ประกอบอยู่ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปด้านหลังของเหรียญรางวัลแม็กไซไซ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนเป็นรูปด้านหน้าของเหรียญรางวัลแม็กไซไซ และด้านซ้าย มีข้อความว่าสาขาบริการสาธารณะนะครับนะ แล้วก็มีข้อความบอกราคาด้านซ้ายนะครับว่าสองบาทนะครับนะแล้วก็ข้อความ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เหรียญนี้วันครบรอบ สามสิบเอ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับประกาศใช้เมื่อ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับผลิตมาแค่หนึ่งล้านสองแค่นั้นเองนะครับ เอาล่ะครับ นะตอนนี้ใครยังไม่มีลองรื้อค้นกันดูนะครับ หรือ ใครมีก็อย่าเผลอไปใช้กันและกันนะครับเพราะว่าอนาคตหายากราคาพุ่งแน่นอนนะครับถ้าเก็บเอาไว้ในเชิงพาณิชย์นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับที่เสียสละเวลามารับชมนะครับ รอบหน้ามีเหรียญดีมีมงคลอะไรเดี๋ยวจะมาสะกิดบอกท่านผู้ชมอีกนะครับ <laughs> ใช้คำว่าสะกิดนะครับเพราะว่า เรามีเหรียญดีๆเราจะได้แนะนำกันนะครับนะจะได้ไม่เผลอใช้ไป สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ